สวัสดีครับ สำหรับเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกรัชกาลที่ 9 ชนิดราคา 5 บาทนั้น จะผลิตออกมา 17 วาระ ซึ่งผมจะอิงข้อมูลจากเอกสารหนังสือเหรียญกษาปณ์ไทยในรัชกาลที่ 9 โดยคุณปัณณวิชญ์ วสุอนันต์กุล ซึ่งจะมีอยู่หลายวาระที่เป็นเหรียญหายากหรือเหรียญตัวติดที่มีราคาแพง ในคลิปนี้ผมจะเรียงลำดับเหรียญตัวติดหายากที่มีราคาแพง 5 ลำดับแรก โดยเริ่มจากลำดับที่ 5 กันก่อนนะครับ ลำดับที่ 5 จะเป็นเหรียญที่ระลึก พระราชพิธีสมโภชเดือนและขึ้นอู่ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าภัทรกิติยาภา ผลิตออกมาในปี 2522 นะครับจำนวนการผลิต 1 ล้านเหรียญนะครับ และอีกเหรียญนะครับ จะเป็นเหรียญที่ระลึกเนื่องในวันอาหารโลกนะครับ ปี 2525 นะครับ มีจำนวนการผลิต 1 ล้านเหรียญเช่นกันนะครับ เหรียญพระราชพิธีสมโภชเดือนและขึ้นอู่นะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ ด้านขอบเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ ราคาซื้อหานะครับ ถ้าเหรียญมีสภาพสวยๆนะครับ ก็อยู่ในช่วงราคา 130 ถึง 150 บาทนะครับ ครับ เหรียญเนื่องในวันอาหารโลกนะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ ด้านขอบเหรียญนะครับ แล้วก็ด้านหลังเหรียญนะครับ ราคาซื้อหานะครับ ถ้าเหรียญมีสภาพสวยๆนะครับ ก็จะอยู่ในช่วง 130 ถึง 150 บาทเหมือนกันนะครับ ถัดมาในลำดับที่ 4 นะครับ จะเป็นเหรียญที่ระลึกเอเชียนเกมครั้งที่ 8 นะครับ ผลิตออกมาในปี 2521 นะครับ มีจำนวนการผลิต 500,000 เหรียญนะครับ เหรียญที่ระลึกเอเชียนเกมครั้งที่ 8 นะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ ด้านขอบเหรียญนะครับก็ด้านหลังเหรียญนะครับ ราคาซื้อหานะครับ ถ้าเหรียญมีสภาพสวยๆนะครับ ก็จะมีราคาซื้อหาอยู่ในช่วง 150 ถึง 200 บาทนะครับ ถัดมาในลำดับ 3 นะครับ จะเป็นเหรียญที่ระลึก สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระชนมายุ 84 พรรษา ผลิตออกมาในปี 2527 นะครับ มีจำนวนการผลิต 600,000 เหรียญนะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ ด้านขอบเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ ราคาซื้อหานะครับ ถ้าเหรียญมีสภาพสวยๆนะครับ ก็จะอยู่ในช่วงราคาประมาณ 180 ถึง 250 บาทนะครับ ถัดมาในลำดับที่ 2 นะครับ จะเป็นเหรียญครบรอบ 75 ปีลูกเสือโลกนะครับ ผลิตออกมาในปี 2525 นะครับ มีจำนวนการผลิต 26,000 เหรียญนะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ ด้านขอบเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ ราคาซื้อหานะครับ ถ้าเหรียญมีสภาพสวยๆนะครับ ก็จะอยู่ในช่วง 1,000 ถึง 1,200 บาทนะครับ และสุดท้ายนะครับ เหรียญตัวติดหายากที่มีราคาแพงสูงสุดนะครับลำดับที่ 1 นะครับ จะเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับรัชกาลที่ 9 พระชนมายุ 50 พรรษานะครับ ผลิตออกมาในปี 2520 นะครับ ซึ่งด้านหน้าเหรียญนี้ก็จะพิมพ์คำว่าสยามมิน ซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 40,000 เหรียญนะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ ด้านขอบเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ ราคาซื้อหานะครับ ถ้าเหรียญมีสภาพสวยๆนะครับ ก็จะอยู่ในช่วงราคาประมาณ 4,000 ถึง 4,500 บาทนะครับ หวังว่าเมื่อได้ชมคลิปนี้กันแล้วนะครับ จะเป็นข้อมูลและแนวทางสำหรับผู้ที่สนใจสะสมเหรียญกษาปณ์กันได้บ้างนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ